เออก็ว่าเมืองนอกอยู่
โอ้ฝรั่งถือต่อเลยครับผม ต้องต้องขออนุญาตเพิ่นถ่ายรูปบ่นะครับ
ที่นี่เลย
ที่นี่
มือใด
ได้ขออนุญาตเพิ่นถ่ายรูปส่งลง YouTube ด้วยครับนี่ครับ
กับพรพิมลนี่ละก็ได้ต่อชีวิตชีว่า
เมื่อนี้งานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านดอนกอยไอ้ยบ้านบ้านดอนแดงครับ
เมื่อวานกับพรพิมล
ตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
มือก็สิ ให้อยู่ดีคือเก่า
มาทำคลิปอยู่ประมาณเกือบสองเดือนครับ ยังว่าในพ่อมือถือต่อเป็นฝรั่งครับมื้อนี้ก็เลยมาครับคุณยกโป้ให้ครับ Where you come from?
I'm from London, England.
Oh, London, English นะครับผมอังกฤษนะครับ
อังกฤษ
What's your name?
My name is Max.
Oh, how are you?
I'm very good, thank you. Happy to be here.
Yeah, so
Very happy to be here.
ฟังออกบ่ครับผมลุงหลอดฟังบ่ออกหรอครับ Thank you very much. โอเคครับผม
No worries. ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเป็นเบาไทยได้นะครับ
เห็นบ่นั่นที่เพิ่นแม่ป้า
ก็มือสอพ่อในมดไปสูงอีกนะครับ
ไม่มีปัญหาครับผมเป็นเบาไทยได้ครับผม
อยู่บ้านนกคูน
โอ้ยขอบคุณมาก ๆ ครับ เป็นคนจิตใจดีครับ
ตำบลเดนลา
ยิ้ม
อำเภอหนองฮีนะครับ
หวานเลยนะครับผม ขอบคุณมาก
ขณะที่ลอยฟ้าที่มงคลราศีของทำการคอนเสิร์ตัมือ
ๆ ครับ ขอบคุณที่ติดตามเราช่องหลอด FC สวัสดีคร บ